สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวระบบตกปลานะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ไปฟังAMA ของคุณเนนินนะครับกับทาง Bitkub Academy นะครับ ซึ่งก็ปล่อยกาวกันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าไปที่สไลด์ของทางคุณเนนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของเกมตกปลากันนิดหนึ่งนะครับ เกมตกปลานะครับจะเข้ามาในช่วงนะครับต้นตุลานะครับ ซึ่ง เกมตกปลาเนี่ยจะเป็นระบบนะครับ ผมเรียกว่าขออนุญาตเรียกเป็นอย่างนี้ฮะเป็นระบบ เกมที่อยู่ภายในเกม Morning Moon Village นะครับมันมีความซับซ้อนของตัวมันเอง สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มี เรียกว่า ฟีเจอร์ฟังก์ชัน ความซับซ้อนระบบโทเค็นนะครับของตัวมันเองเนี่ยอยู่หลายเหรียญอยู่หลายโทเค็นนะครับ อ่ะลองมาดูกันนะครับ ในการที่จะตกปลานะครับก็ต้องมีแน่นอนนะครับเป็นเหยื่อนะครับกับตัวคันเบ็ดนะครับ สิ่งที่จะตกได้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นขยะเป็นของอาจจะของดีๆก็ได้ได้ปลาก็ได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราหลังจากเราได้ปลามาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปแลกกับคุณ sven นะครับ ได้มาเป็น fish food fish food หลังจากได้ fish food มาเราสามารถที่จะนำไปเลี้ยงในฟาร์มปลาของเรานะครับ จากฟาร์มปลาของเราเนี่ยเราจะได้ ผลตอบแทนออกมาเป็นโทเค็นที่ชื่อว่า ตัว gill นะครับ ตัว gill เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ผลผลิตที่ได้จากการเพาะเลี้ยงปลาสามารถนำไปใช้ซื้ออุปกรณ์ตกปลาและนำไปแลกเปลี่ยนเป็นลูมิผ่านร้านค้าได้ ผู้แลกสามารถแลกลูมิเป็น gill ได้เช่นกัน แปลว่า gill เนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ด้วยลูมิเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับของตัว เหยื่อนะครับ ก็จะมีการบอกเลเวลด้วยนะเพื่อนๆที่ขอบนะครับ ขอบม่วงเนี้ยก็ Epic ใช่ไหมฮะ ขอบส้มอย่างนี้ก็ Legendary โอ้สวยเนาะเพื่อนๆLegendary ดูสวยนะครับโอเค แล้วเนี่ยเพื่อนๆบ่ออย่างเงี้ยก็เข้าไปตกได้นะ คือทั้งเกมเนี่ยตกได้หมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toxic Garden บ่อน้ำพิษเนี่ยอาจจะตกได้ปลาที่แบบแปลกๆประหลาดประหลาดก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบ ปลาที่มันแบบ mutant มาแล้วอะไรเงี้ยเกิดการ mutation ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถตกได้นะครับ แล้วก็มีจุดไหนตกได้บ้างเนี่ยคุณเนนินบอกว่าตกได้เกือบหลายจุดเลยแหละนะครับในตัวเกมนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับตัวเบ็ดตกปลาและเหยื่อตกปลาเนี่ยคือสิ่งที่จะต้องมีนะครับ คุณสามารถที่จะใช้ gill นะครับในการซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ได้จากกล่องสุ่มและ NPC ภายในเกมนะครับ แล้วก็รวมถึงมีระบบ การแข่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับอันนี้แหละครับเพื่อนๆ เหมือนกับ การแข่งทำฟาร์มใช่ไหมที่ประจำเดือนอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่า คงไม่ได้แบบว่าจะตกกันเอาเป็นอันดับหนึ่งอันดับอะไรอย่างนี้ อันนี้ปล่อยให้ระดับเทพๆเขาแข่งแย่งกันไปแล้วกันนะครับ โอเค ของที่ได้จากรางวัลตกปลานะครับ ไม่ใช่มีแค่ปลานะเพื่อนๆนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีขยะก็เป็นไปได้นะครับ ขยะครับขยะก็ตกได้เหมือนกันนะขวดแก้วนะครับ วัสดุตีบวก วัตถุดิบแลกไข่ ozzy เฮ้ย อันนี้น่าสนใจเพื่อนๆวัตถุดิบแลกไข่ ozzy เอาละนะครับ แปลว่ามันสามารถ craft ได้ใช่ไหม หรือแม้แต่ขยะก็ได้นะครับ แล้วก็เพาะเลี้ยงปลานะครับ อย่างนี้ที่บอกเล่าไปนะครับ ว่าจะมีการแข่งขันกันนะครับ โอเค จบตรงนี้ผมขออนุญาตเข้าสไลด์ของคุณเนนินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คุณเนนินก็พยายามอธิบายนะครับ เกี่ยวกับตัว ozzy ozzy นะครับ ว่า มี เป็นรูปแบบของ NFT นะครับ ความจริงเนี่ยเหมือนกับ Locky Locky เลยเพื่อนๆ ตัว ozzy ozzy เนี่ยเหมือนกับ Locky Locky เลย จุดต่างมีดังนี้ครับ อันนี้ยังไม่ใช่จุดต่างนะ ก็คือเอางี้ก่อนนะฮะ เอาสไลด์นี้ก่อน ozzy ozzy นะครับ จะปล่อยมาทั้งหมด 2,400 ตัวนะครับ ในการ drop ทั้งหมด 6 drop ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 drop เหลืออีก 2 drop นะครับ drop ที่ 5 กับ drop ที่ 6 นะครับ ทีนี้ drop ที่ 5 กับ drop ที่ 6 เนี่ย คุณเนนิน กล่าวออกมาบอกงี้ฮะ ข้อดีของคนที่ ซื้อนะครับ ตัว ozzy ozzy ก่อนนะครับ 9 ครับเนี่ย ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันหมดช้าเนาะในแต่ drop นะครับ มันไม่เหมือนตอน Locky Locky นะฮะ ตอนนั้น 6 ครับ เรียกว่าพอเพื่อน refresh หน้าทีเดียวเนี่ยเกลี้ยงนะครับ แต่ ozzy ozzy ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ทราบว่าด้วยราคาหรือด้วยอะไรก็ตามนะฮะ ทำให้มันหมดช้านะครับ ก็ คุณเนนินออกมาบอกว่านะครับ ประโยชน์ที่เพื่อนๆได้จากการที่เพื่อนๆเนี่ย ซื้อมาก่อนนะครับ ก็คือว่าในช่วงแรกที่เขาเปิดเกมในช่วงแรกที่เปิดระบบตกปลาขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอา ozzy ozzy เนี่ยไป stake ได้เลย นะครับ แล้วสิ่งที่ได้เพื่อนๆได้กลับมาคือเป็น bubble นะครับ เพื่อนๆจะได้สิ่งเนี้ยก่อนคนอื่น แล้วก็มันยังเป็นแค่ 2,400 ตัวไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย return rate ที่เพื่อนๆจะได้กลับมาเนี่ยมันเยอะแน่นอนเยอะกว่า ก่อนที่คนจะลุมกันเข้ามามี Ozzy กันเยอะนะทั้งหมดมันมี 27,000 ตัวเพื่อนก่อนแล้วลุมกันเข้ามาเป็นหมื่นตัวเงี้ย ไอการได้มาซึ่งตัว bubble เนี่ยมันก็ drop ลงไป drop ลงไป drop ลงไปเรื่อยๆมันก็เข้า step เดียวกับ Locky Locky แหละครับก็คือว่าตอนแรกเนี่ยได้เยอะ ตอนหลังเนี่ยพอเริ่มมีคน craft ได้มีคน ทำ vivid Locky leaflet Locky อะไรขึ้นมานะครับมีการผสมพันธุ์มีการอะไรตัว Locky เยอะขึ้นนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าในระบบเนี่ยมี Locky ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับก็ ผลตอบแทนก็น้อยลงนะครับพอผลตอบแทนน้อยลงนะฮะ มันก็จะเป็นเรียกว่า คนที่เขาซื้อก่อนเนาะได้จากกล่องสุ่มเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเอ้ยมันไม่โอเค อุตส่าห์ซื้อก่อนอะไรก่อนเพราะฉะนั้นคุณเอนิน commit เอาไว้ตรงนี้ว่าอย่างน้อย2อาทิตย์ถึง1เดือนนะครับที่เราจะสามารถ stake ได้ก่อนคนอื่นก่อนที่คนอื่นจะสามารถ craft ตัว Aussie Aussie ขึ้นมาได้นะครับคุณเอนินแจ้งไว้อย่างนี้นะครับโอเค ส่วนพวกนี้นะครับก็เหมือนกับระบบของ Locky Locky นะครับผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของขอบเรื่องของระดับต่างๆนะครับ นะครับแล้วก็ในสไลด์นี้คุณเอนินต้องการจะสื่อถึงว่า ตัว Aussie Aussie เนี่ยก็จะมีในลักษณะที่เป็น ที่อยู่หรือเป็นฟาร์มอย่างนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีระบบ วางตัว NFT อย่างนี้เหมือนกันแล้วก็จะต้องปลดล็อกนะครับในแต่ละระดับเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Locky Locky เป๊ะเลยทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น Aussie Aussie เท่านั้นเองแล้วก็ ตัว Aussie Aussie นะครับในสไลด์ถัดมาเนี่ยก็คือแยกความแตกต่างนะเพื่อนๆว่า Aussie Aussie กับ Locky Locky ต่างกันยังไงนะครับหนึ่งคือมันเป็น NFT บนเกม Morning Moon Village เหมือนกันใช่แล้วนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติในการฟาร์มนะครับของ Aussie Aussie เป็น LK Cup นะครับเพื่อนๆ LK Cup Stem นะครับ ต่างจาก Locky Locky นะครับตัว Locky เนี่ยเป็น LKUSTD Stem นะครับเพื่อนๆและจุดนี้นี่เองนะครับที่ทำให้เพื่อนๆบางคนเนี่ยเกิดความสงสัยว่าทำไมแรงขุด ของ Locky Locky เนี่ยมันมากกว่าตัว Aussie Aussie ล่ะนะครับสาเหตุนะครับก็มาจาก ผมเทียบง่ายๆนะเพื่อนๆมี Locky Locky มีขอโทษนะฮะมี Stem USDT 100 Stem นะฮะกับเพื่อนๆมี Stem นะครับของLK USDT LK ครับขอโทษ LK ครับ100 Stem LK ครับ100 Stem LK USDT 100 Stem ลงเอาไปปลูกเพาะ เหมือนกันนะครับผลตอบแทนเท่ากันไหมครับเพื่อนๆ ครับ ไม่เท่ากันใช่ไหมเพื่อนๆไม่เท่ากันนะครับ LK ครับได้มากกว่านะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆสาเหตุที่แรงขุด ของ hash power ของตัว ozzy ozzy เนี่ย ดูน้อยกว่านะครับ ก็มาจากการที่ ผลตอบแทนนะครับ หรือ hash power ที่ได้กลับคืนมานะครับ ผลตอบแทนที่ได้กลับมาเนี่ยมันมากกว่านะครับ มันก็เลย ดูเหมือนจะ แรงขุดน้อยกว่า แต่ความจริงเนี่ย stem ของ LK Cup เนี่ยนะครับ มันมี เขาเรียกว่า <laughs> มี แรงมี power มากกว่าอย่างนั้นละกันทำให้ผลตอบแทนของเพื่อนๆเนี่ยได้รับกลับมา เยอะนะครับ ซึ่งเขาอาจจะ balance ให้มันเท่าๆกันก็ได้นะครับ การที่เขาปรับให้ดูแบบอันนี้ดูน้อยล็อกกี้ดูเยอะอย่างเงี้ยความจริงเขาอาจจะปรับ balance ให้มันดูเท่าๆกันนะครับโอเค3นะครับก็คือว่าคุณสมบัตินะครับก็คือว่า bubble เนี่ยนะครับสามารถหาได้จากตัว ozzy ozzy เท่านั้น นะครับ ไม่สามารถก็แน่นอนนะ <laughs> คือ เหมือนกับน้ำตาแหละเพื่อนๆ คือน้ำตาของล็อกกี้ล็อกกี้ก็หาได้จากตัวล็อกกี้เท่านั้นนะครับ ตัว bubble ก็สามารถหาได้จาก Ozzy เท่านั้น ก็ ปกติครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใส่มาให้สับสนทำไมนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าขึ้นมาอีกแถวหนึ่งบอกว่า คุณสมบัติในการฟาร์ม น้ำตาของ Teardrop เนี่ย ของ Ozzy มีไหมก็ไม่มีนะครับก็จะมีแต่เฉพาะของ ล็อกกี้ล็อกกี้ใช่ไหมใส่มาให้มันดูแบบไอ้นั่นนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับตัว bubble ตรงนี้เนี่ยนะครับยัง ไม่แน่ใจว่าจะมีความสัมพันธ์เอาไปใช้ทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมนะครับที่แน่ๆน่าจะเอาไปใช้ได้กับเหมือนกับตัว Teardrop ก็คือน่าจะเอาไปขายได้นะกับไคลี่นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการ craft อะไรต่างๆนะครับเหมือนกับ Elixir นะครับซึ่งแต่ Elixir น้ำตาของตัว Locky Locky เนี่ยสามารถที่จะนำไป craft ตัว Elixir ได้ใช่ไหมแต่ ถามว่า Elixir สามารถซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับซื้อกับ Mayor ก็ได้นะครับ ส่วนของ ozzy ozzy เนี่ยที่เป็น bubble เนี่ย ถามว่า bubble เอาไป craft แล้วเนี่ยได้ของมาเนี่ย ของสิ่งนั้นสามารถซื้อได้ไหม นะครับผมก็คิดว่าน่าจะต้องซื้อได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องมี ozzy ozzy หมด ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะต้องมี Ozzy หมดนะเพราะว่า Ozzy มีทั้งหมดแค่ 20,000 นะครับ 7,000 ตัวนะครับถ้าผู้เล่นเยอะกว่านี้นะครับ มันไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับคนหนึ่งก็ถึง 4-5 ตัวแล้วแน่นอนนะครับโอเคไปต่อนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ trait ต่างๆนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยในแรงขุดนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปดูนะว่าของเพื่อนๆเนี่ย ที่ได้มานะครับระดับ Common Rare Epic Legendary Relic เนี่ยมันอยู่ในค่าเฉลี่ยเหล่านี้ไหมนะครับถ้ามันต่ำกว่าเพื่อนๆพิจารณาเอาเองจะขายทิ้ง ยอมขาดทุนนะฮะหรือเพื่อนๆจะเก็บไว้ผสมพันธุ์ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเพื่อนๆจะแต่ความจริงถ้าจะเก็บไว้ผสมพันธุ์เนี่ย ก็พูดยากนะซื้อมาตั้ง9ครับแล้วเก็บไว้ผสมพันธุ์กับการที่ไปซื้อจากในตลาดราคาที่ถูกกว่า 6-7 ครับอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาผสมพันธุ์หรือได้จากการ craft แล้วมาผสมพันธุ์น่าจะคุ้มกว่าไหมหรือเพื่อนๆจะเก็บเอาไว้เนาะเพื่อแล้วก็เอาไปขุดเถอะไม่เป็นไรเนาะนะครับอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองตัดสินใจเอาเองนะครับโอเคครับก็ลองดูนะครับเทียบค่าเฉลี่ยครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยจาก 2,400 ตัวนะเพื่อนๆถ้าปล่อยมาทั้งหมด 27,000 นะครับค่าเฉลี่ยมันจะปรับไปนะครับโอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเลข5นะครับเป็นเลขที่ดีที่สุดนะครับ โอเค ทีนี้นะครับมาถึง drop ทั้ง6 drop นะครับตอนนี้เหลือแค่5กับ6 drop นะครับ drop ที่5นะครับความจริงถ้าใครไปงานNFT Fair นะครับ Bitkub NFT Fair เนี่ยเขาแจก whitelist ด้วยนะแต่ความจริงเนี่ย ผมก็ได้มานะครับผมก็ได้ whitelist มาแต่ความจริงเนี่ยมีไม่มีผมก็ยังคิดว่าเพื่อนๆซื้อทันนะครับเพราะจาก drop ดูจาก drop ที่1ถึง4เนี่ยนะครับมันหมดค่อนข้างช้านะฮะแต่ drop ที่5กับ6เนี่ยหลังจากคุณเนนินออกมาพูดเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันจะเกิดการให้การแบบ อยากรีบแย่งซื้อหรือเปล่าเพราะว่าเอ้ยพอเราได้ก่อนเนาะเราไป stake ก่อนได้ผลตอบแทนเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็มีเก็บไว้ก็อุ่นใจเรียกงั้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็เราตกปลามาแน่นะครับ October นะครับต้นเดือนนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ การที่เพื่อนๆจะตกปลาจะต้องมี1คือคันเบ็ด2คือเหยื่อนะครับเหยื่อก็จะมีระดับของมันเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนาะมีขอบม่วงนะฮะมีขอบน้ำเงินนะครับระดับ rare ระดับ epic นะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อการตกปลาครับเพื่อนๆการที่จะตกได้ของยากของง่ายได้ขยะได้อะไรเงี้ย เบ็ดและเหยื่อมีผลนะครับ ตัวเบ็ดก็เหมือนกันนะฮะมีระดับของมันนะครับ ส่วนไอ้แท่งตัวนี้นะครับมันเขียนไว้อย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันเขียนไว้ว่า common rare mythic legendary relic นะครับซึ่งมันเป็นการบอกว่าโอกาสที่เราจะตกได้ของในบ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นขยะเป็นสิ่งของที่ใช้คราฟหรือเป็นอะไรในการตีบ่อ เรามีโอกาสได้ของ ในระดับหายากอยู่ที่เท่าไหร่อย่างอันเนี้ยเขาต้องการจะบอกว่าโอกาสได้ในระดับ legendary เนี่ยมีแค่1ช่องนะครับจากทั้งหมดนะ แต่ในระดับถ้าเป็น mythic เนี่ยโอ้น่าจะได้ชัวร์ๆแหละคือถ้าตกอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเป็น mythic แล้วแหละนะครับ แล้วก็ ระดับ rare เนี่ยมีอยู่2ช่องจาก3ช่องนะครับเพราะฉะนั้นการตกครั้งนี้ นะครับถ้าผมจะสรุปนะ แปลว่าไม่ได้ของ common แน่นอนและไม่ได้ของระดับ relic แน่นอน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะผมตีความไม่ผิดนะ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมนะครับลองดูนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายบาร์ตัวนี้เนาะนะครับซึ่งมีผลจาก คันเบ็ดกับตัวเหยื่อนะครับ ซึ่งตัวเหยื่อนะครับเราก็จะได้จาก sven นะครับตัวคันเบ็ดเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเราจะได้มาได้ยังไงนะครับ นะครับตัวคันเบ็ดนะครับ ตัวเหยื่อก่อนตัวเหยื่อเนี่ยสามารถซื้อได้จาก sven นะครับโดยการที่เพื่อนๆตกหลังจากตกปลานะครับเอามาแลก กับ sven sven จะให้ fish food มา fish food สามารถที่จะเอาไป ลงฟาร์ม ปลาได้นะครับตอนนี้ฟาร์มปลามาแล้วนะครับเพื่อนๆในสไลด์ถัดไปนะครับเนี่ยนะครับ ฟาร์มปลานะครับก็คือเพื่อนๆเอา fish food ลงไป เลี้ยงเอาไปให้มันนะเอา fish food ลงไปนะครับคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆแบบเราแบบเอาเมล็ดแหละไปปลูก ผลไม้หรือพืชเนาะเพื่อนๆแล้วเราก็ได้พอผ่านไปประมาณ3วันเขาบอก96ชั่วโมงเนาะ เราจะได้ผลตอบแทนออกมาเป็น gill เป็น gill ตัวนี้นะครับซึ่ง gill ตัวนี้เราสามารถเอาไปใช้นะครับ กับ sven ได้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเอาไปใช้กับ sven ได้หรือใช้ในเกมได้นะครับไปใช้จ่ายในเกมได้ซึ่งกิลเนี่ยในหน้าไอตอนที่ผมเกริ่นออกมาตอนแรกก็คือว่ากิลเนี่ยจะเอาลูมิแลกก็ได้นะครับเราก็ต้องดูอัตราผลตอบแทนเนาะว่าจะเอาลูมิแลกหรือว่าเราจะใช้วิธีการตกปลานะครับ ทำฟาร์มนะครับแล้วก็ไปแลกมานะครับเป็น fish food ได้เป็นกิลมานะครับก็จะมีหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ โอเค ขออนุญาตไปต่อนะครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันประจำฤดูกาลเนาะนะครับใครสนใจก็ เข้าแข่งขันได้นะครับแต่ผมคิดว่า <laughs> ของผมเนี่ยของคงไม่พร้อมนะครับแล้วก็คงไม่ได้เข้าร่วมแข่งนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของตัวคันเบ็ดเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะสำคัญมากนะครับเพื่อนๆก็คือว่า คันเบ็ดเนี่ยเขาจะปล่อยทั้งหมด3 drop ด้วยกัน นะครับปล่อยทั้งหมด3 drop ด้วยกันนะครับแล้วก็ drop ที่1นะครับจะเป็นวันที่30กันยายน drop ที่2 4ตุลาแล้วก็ drop ที่3นะครับ7ตุลาคมนะครับ สำหรับการ AMA ครั้งนี้เนี่ยเขามีการ แจก whitelist ด้วยนะเพื่อนๆของ drop ที่1นะครับซึ่ง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผมด้วยนะครับที่ผมได้มานะครับ มัน ไม่มีใครตบมือให้ก็ตบมือให้ตัวเองนี่แหละครับนะครับมานะครับขอนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ก็ ผมบอกเทคนิคไหม ความจริงเนี่ยการตอบ AMA เนี่ยตอนนี้เขาพยายามอย่างนี้ครับเพื่อนๆ คือบางคนเนี่ยตอบสั้นตอบง่ายตอบไวตอบ เขาตอนนี้เขาอย่างนี้ฮะ เนื่องจากเกิดปัญหาเยอะและหลายครั้งนะครับเขาจะบอกระบุมาเลยว่าเพื่อนๆต้องตอบให้ตรงตัวเล็กตัวใหญ่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับต้องมีคำนี้ประกอบอยู่ด้วยอย่างของผมข้อที่ผมได้เนี่ยเขาบอกไว้ว่า ฟีเจอร์ที่อัปเดตใหม่ที่เราพูดถึงวันนี้นอกจาก ozzy ozzy คือระบบอะไรแน่นอนระบบตกปลานะครับบางคนพิมพ์แค่ตกปลาไม่ได้นะครับ ต้องผมเนี่ย พอไอ้ข้อ1ถึง4เนี่ยผมบอกเลยผมตอบผมรู้แล้วผมรีบพิมพ์ผมไม่ได้อ่านให้ละเอียดนะครับพอมาผมข้อที่5เนี่ยผมใจเย็นผมนิ่งผมมีสติผมอ่าน <laughs> เขาเขียนไว้ว่า ให้มีคำว่าระบบด้วยผมก็นั่งพิมพ์นะระบบตกปลาผมนี่คนพิมพ์ช้านะขนาดผมคนพิมพ์ช้านะแต่ถ้าเรามีสติเราไม่รีบร้อนนะครับทันฮะแล้วเราได้รางวัลด้วยนะครับผมก็ขนาดเน็ตผมก็กากนะผมเนี่ยคือไป AMA ตัวไหนเนี่ยผมไม่เคยได้รางวัลเลยนะ F ครับอะไรต่ออะไรนะไม่เคยได้รางวัลนะครับไม่ได้รางวัลกับ Morning Moon นี่แหละนะครับก็ ถ้าได้เบ็ดมานะเดี๋ยวผมจะเป็น ผู้ทดสอบลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปลองให้ทุกบ่อเลยนะครับผมกำลังกาวไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆว่า บ่อที่มันเป็น บ่อน้ำพิษเนี่ย บ่อใน toxic lake เนี่ยนะครับ น่าจะมีปลาสายพันธุ์แปลกๆนะครับที่มัน mutant หรือ mutation มานะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับไอตัวระบบ ตรงเนี้ยเพื่อนๆ เลี้ยงปลาตรงเนี้ยความจริงผมอยากได้อย่างนี้นะ คือว่าความจริงอ่ะพอเราตกปลาได้มาใช่ไหมเพื่อนผมอยากให้เอาปลาเนี่ยมาลงที่บ่อ แล้วก็เวลาเราเลี้ยงปลาเนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่เท่ากันไง อันเนี้ยมันเหมือนกับแบบเหมือนเขาล็อกปลาไว้ให้เราเนาะว่ามันคือปลาสายพันธุ์เนี้ยอะไรประมาณเนี้ยเลี้ยงปลาทูอะไรเงี้ยหรือเปล่าได้ไหมไม่ได้ดิอันนี้มันบ่อน้ำจืดนะ เลี้ยงปลาทอง <laughs> ไม่ใช่นะครับ สมมุติว่าเราเลี้ยงปลาตรงเนี้ยนะครับ เราใส่ fish food ยังไงผลตอบแทนของเราก็ gill และเท่ากันขึ้นกับจำนวน fish food ที่เราใส่นะครับความจริงอ่ะผมอยากได้อย่างนี้ สมมุติว่าผมไปตกได้ปลาวาฬมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆแล้วผมเอามาลงที่บ่อของผม นะครับ แล้วผมใส่ fish food เข้าไปผมอยากจะได้ผลตอบแทนที่เยอะ อย่างเงี้ยได้ไหมเพื่อนๆผมเอาปลาปิรันย่าไปลงอย่างเงี้ยผมใส่ fish food เข้าไปนะครับผลตอบแทนของผมอาจจะแตกต่างออกไปเอ้ยเกมมันน่าจะสนุกยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆในเมื่อบ่อของเราเนี่ยปลามันมีหลายสายพันธุ์ไงนะครับน่าสนใจมากๆตรงเนี้ยฝากคุณเนนินกับทางทีม dev ไว้หน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกนะครับโอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับสำหรับตัวคันเบ็ดนะเขายังไม่บอกราคายังไม่บอกจำนวนนะครับ แต่ยังไงเพื่อนๆลองเตรียมลูมิเตรียมเดี๋ยวเขาคงแจ้งอีกทีนะแล้วเพื่อนๆลองไปแย่งสุ่มดูนะว่าลองไปแย่ง Gashapon กับเขาดูใน drop ที่1นะถ้าเพื่อนๆทันก็ ดีใจด้วยนะครับแต่สำหรับผมก็ ยืนเข้าวินไปรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมฮะ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะจะขิงนะฮะว่าตัวเองได้ whitelist มานะครับ โอเคล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ ก็โอเคนะครับก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญในการตกปลา1นะครับ เบ็ด2เหยื่อนะครับแล้วก็ร่วมสนุกได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับกด Subscribe อย่าลืมนะครับเพราะว่า Subscribe สำคัญยังไงฮะ ผมได้เบ็ดมาแน่นอนเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเป็นคนทดสอบให้กับเพื่อนๆเองนะฮะว่าแต่ละบ่อเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วติดตามคลิปของผมให้ดีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับนะฮะในระบบ tokenomics ของ ตัวเกมระบบตกปลาเพื่อนๆไปศึกษาต่อได้นะจากลิงก์ที่เขาให้ไว้นะครับในFacebook ในอะไรต่างๆนะครับตัวนั้นนะฮะมันจะมีระบบ tokenomics ที่เป็น gill ใช่ไหมฮะมีตัว bubble นะครับมีตัว fish food ใช่ไหมมันเริ่มจะมีแบบ หลากหลายและอะไรตรงเนี้ยนะครับซึ่งก็ต้องลองไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ถ้าความชัดเจนยังไม่ชัดเจนนะก็ต้องยังไงก็ต้องรอตัว เกมเนี่ยมันเปิดตัวนะครับตัว patch มันอัปเดตนะครับเราก็จะได้รู้แน่ชัดแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ